เขาเอารูปเราไปรับออเดอร์เองเราเป็นห่วงลูกค้าแล้วเราก็เป็นห่วงชื่อเสียงเราด้วยลูกค้าเขาได้ไม่ตรงปกเขาก็จะรู้สึกว่าร้านนี้ไม่อร่อยเลยเขาก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าคนอื่นเขาเอาของเราไปโดยที่ไม่ใช่ร้านต้นตำรับ ออกรายการทีวีเพจต่างๆรีวิวให้เราทำให้ลูกค้าเขาได้เห็นจากทุกๆสื่อความต้องการของลูกค้ามันเข้ามาเยอะมากๆเป็นร้อยๆข้อความทุกวัน ตีห้าตื่นมาพี่ก็ทำข้าวเหนียวมะม่วงเลยทำเค้กวันหนึ่งเป็นร้อยก้อนข้าวเหนียวประมาณร้อยกิโลค่ะนึ่งออกมาก็อยู่ที่สองร้อยค่ะต่อวันส่วนมะม่วงนี่ก็วันหนึ่งสามร้อยกิโล ด้วยความที่เราก็มีพื้นฐานของการทำเบเกอรี่และเราค่อนข้างมีฝีมือในการแกะสลักที่บ้านขายข้าวเหนียวส่งที่จังหวัดชุมพรอยู่แล้วเราภูมิใจในข้าวเหนียวมะม่วงของเราที่คุณปู่เป็นคนคิดสูตรเป็นคนสร้างขึ้นก็เลยเกิดเป็นไอเดียเค้กค่ะลองเอาข้าวเหนียวเนี่ยมาอัดใส่พิมพ์เค้กเบเกอรี่เอามะม่วงมาวางเอามันก็ออกมาสวยแล้วก็ได้ออเดอร์ลูกค้าหลังจากนั้นก็ขายมาเรื่อยๆค่ะ ข้าวเหนียวของที่ร้านนุ่มแต่ยังเป็นเม็ดไม่เละไม่แฉะรสชาติก็ต้องกลมกล่อมเนาะไม่หวานโดดไม่เค็มโดดเพราะว่าความหวานของมะม่วงก็จะมาดึงรสชาติให้ข้าวเหนียวอ่ะมันชูขึ้นมาอีกถ้ามันเค็มเกินมันก็จะชูเค็มถ้ามันหวานเกินมันก็จะหวานแหลมจะเลี่ยน เค้กราคาเริ่มต้นหนึ่งปอนด์สามร้อยเก้าสิบค่ะมะม่วงจะประมาณห้าลูกได้สองปอนด์สี่ร้อยเก้าสิบ สามปอนด์หกร้อยยี่สิบ ชั้นแรกจะเป็นข้าวเหนียวก่อนแล้วก็วางด้วยมะม่วงข้าวเหนียวอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ถึงจะแต่งหน้าด้วยดอกไม้ค่ะ เราได้ข้าวเหนียวหนึ่งชั้นอยู่นะเดี๋ยวเราจะเอามะม่วงลงชั้นแรกก่อนนะคะ <laughs> เราต้องเรียงมะม่วงให้มันสวยงามค่ะ โอเคเราก็จะใส่ข้าวเหนียวชั้นที่สองนะคะ
แล้วขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะทำให้มัน
ต่อไปเราก็จะลงดอกไม้นะคะ หลังจากที่พี่ทำเสร็จแล้วเนี่ยค่ะส่งออกถึงลูกค้าพี่อยากให้ลูกค้าได้ทานมะม่วงช่วงที่เขายังอร่อยมากที่สุดอยู่จะแนะนำลูกค้าเสมอแล้วก็ตลอดว่าไม่ควรจะเกินสามชั่วโมงหลังจากรับของแล้วมันก็จะได้ความสดความใหม่ของมะม่วงมากที่สุด เสร็จแล้วค่ะ เราได้สานฝันของตัวเองในวัยเด็ก เราภูมิใจที่พ่อกับแม่เราได้ขึ้นหนังสือพิมพ์ Daily News มันคือเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากเมื่อประมาณ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว ได้มาออกรายการทีวี รายการต่างๆก็มาแล้วพลิกชีวิตพี่ทุกอย่างเลยลูกค้าก็ถาโถมเข้ามาคือมันเยอะมาก ก็ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะที่แบบไว้ใจแล้วก็เชื่อใจแล้วก็อุดหนุนกันมาตลอดจนถึงทุกวันนี้เนาะ ร้านพี่อยู่ปากซอยอินธรรมระ สามสิบสาม สั่งผ่านช่องทาง Delivery ต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็น Grab Robinhood Shopee Food หรือ Line Man ค่ะ เพจ Facebook ข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊เตียง หรือ ไลน์ แอดนะคะ เอส ไอ เจ ที ไอ เอ เอ็น จี ค่ะ เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หก สอง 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 หก สาม ค่ะ